ค่ะเพราะว่าวันนี้มีการนับคะแนนจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะคะคุณผู้ชม สิบหก จังหวัดด้วยกัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของคะแนนเขย่งก็คือคะแนนไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์แล้วก็บัตรที่ใช้ไป ในจำนวนนี้เนี่ยมีพื้นที่กทมก็คือ หก หน่วย ล่าสุดนับเสร็จไปแล้ว ห้า หน่วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยืนยันว่านับจบแล้วไม่มีคะแนนเขย่งแล้วส่วนสาเหตุที่คะแนนเขย่งครั้งก่อนเนี่ยเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ค่ะเนี่ยค่ะไปดูหน่วยแรกนะคะคุณผู้ชมก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สามแขวงบ้านบาทที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตเลือกตั้งที่หนึ่งซึ่งการนับคะแนนแบบบัญชีรายชื่อครั้งที่แล้วมีคะแนนเขย่งมากที่สุดก็คือมากถึงสามสิบเจ็ดคะแนนเพราะว่ามีผู้แสดงตนมาใช้สิทธิ์ห้าร้อยสามสิบแปดคนแต่คะแนนบัตรดีบัตรเสียและผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนรวมกันแล้วได้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนดังนั้นเท่ากับว่าบัตรเขย่งไปสามสิบเจ็ดคะแนนนี่นะคะทีนี้วันนี้นับคะแนนใหม่ค่ะปรากฏสามสิบเจ็ดคะแนนที่เกินมาไปเพิ่มให้กับสี่พรรคก็คือรวมไทยสร้างชาติจากครั้งก่อนได้หนึ่งร้อยหกสิบห้านับใหม่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คะแนนเกินไปสิบเอ็ดคะแนนพรรคประชาธิปัตย์ครั้งก่อนได้สามสิบนับใหม่ได้ยี่สิบแปดคะแนนเกินไปสองคะแนนพรรคเพื่อไทยครั้งก่อนได้เจ็ดสิบแปดคะแนนนับใหม่ได้เจ็ดสิบสามคะแนนเกินไปห้าคะแนนและพรรคก้าวไกลครั้งก่อนได้สองร้อยสามสิบคะแนนนับใหม่ได้สองร้อยสิบเอ็ดคะแนนก็เกินไปสิบเก้าคะแนนนะคะซึ่งทางผอ.เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายผอ.พงษ์จักรินทร์ถาวรพงศ์ก็บอกว่าคะแนนเขย่งที่เกิดขึ้นมาจากครั้งก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าความผิดพลาดของคนนับคะแนนกับคนกากบาทค่ะก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะดังนั้นขอให้สบายใจได้ไม่ต้องห่วงไม่มีความผิดพลาดที่จะต้องนับครั้งที่สามครั้งนี้เนี่ยคือจบแล้วค่ะ
อย่างตรงคะแนนผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดที่มาลงคะแนนบัตรผู้ลงคะแนนเนี่ยตรงหมดทุกอย่างเช็คแล้วเรียบร้อยนะทั้งจำนวนบัตรทั้งอะไรเรียบร้อย
ก็แล้วคะแนนไปเขย่งที่พรรคไหนคะ
ขย่งก็มีตามสัดส่วนนะฮะก็มีมีกระจายกันไปนะครับแต่ก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดคะแนนซึ่งน่าจะเกิดจาก error ได้ตอนที่วันที่ คนนับคะแนนกับคนกาในวันที่หน่วยซึ่งก็เป็นเรื่องปกติฮะ แต่ก็วันนี้เช็คเรียบร้อยเราหาเจอว่ามัน ว่าจุดที่มันคะแนนที่เกินมา
หมายถึงว่าการขานนับคะแนน
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องนับใหม่อีกรอบ
กันไป
ไม่ต้องแล้ว ไม่มีแน่นอน นะฮะสบายใจได้ครับไม่ต้องห่วงแล้วก็มีผู้สังเกตการสื่อมวลชนก็เป็นพยาน
ส่วนอีกหน่วยหนึ่งนะคะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดที่แขวงสะพานสองเขตวังทองหลางเขตเลือกตั้งที่ห้าเป็นการนับคะแนนในส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อใหม่เช่นกันนะคะคือรอบที่แล้วเนี่ยหายไปสองคะแนนหลังจากการนับคะแนนใหม่แล้วพบว่าเป็นของพรรคก้าวไกลหนึ่งคะแนนแล้วก็รวมไทยสร้างชาติหนึ่งคะแนนหายไปสองก็ต้องหาให้เจอนับกันใหม่นะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกหน่วยที่นับคะแนนใหม่ในระบบบัญชีรายชื่อก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สิบเอ็ดแขวงคลองต้นไทรเขตคลองสานเขตเลือกตั้งที่ยี่สิบสี่เพราะว่าในวันเลือกตั้งขณะมีการนับคะแนนมีการคัดค้านการนับคะแนนค่ะเพราะว่าคะแนนที่นับบนกระดานไม่ตรงกับยอดผู้มาใช้สิทธิ์ผลการรับคะแนนเขตนี้คะแนนที่ออกมาก็เป็นจำนวนเดิมก็คือเหมือนคะแนนครั้งก่อนแล้วก็ไม่มีการโต้แย้งใดๆจากผู้ที่มาสังเกตการการนับคะแนนใหม่ในวันนี้นะคะส่วนอีกสามหน่วยที่นับคะแนนใหม่ของสสแบบแบ่งเขตหน่วยแรกก็คือหน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบแขวงบางซื่อเขตบางซื่อเขตเลือกตั้งที่เจ็ดเสร็จสิ้นลงแล้วสาเหตุการนับคะแนนใหม่ก็คือผลเลือกตั้งหายไปหนึ่งคะแนน
อืม
หายไปหนึ่งคะแนนจากผู้มาแจ้งใช้สิทธิ์หกร้อยเจ็ดสิบแปดคนครั้งแรกเนี่ยนับได้หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหายไปหนึ่งโดยผลการนับคะแนนครั้งนี้มีคะแนนเปลี่ยนไปสลับไปสลับมาสามจุดก็คือของผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติลดไปหนึ่งของเพื่อไทยเพิ่มมาหนึ่งแล้วก็ของพรรคก้าวไกลลดไปหนึ่งคะแนนแต่ว่าโดยรวมเนี่ยนับแล้วก็คือไม่มีเขย่งแล้วนะคะอีกหน่วยหนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สิบห้าแขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มเขตเลือกตั้งที่สิบห้าก็เป็นการนับคะแนนใหม่เพราะว่ามีคะแนนเขย่งหนึ่งคะแนนผลการนับคะแนนวันนี้ตรงกับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วซึ่งหนึ่งคะแนนที่หายไปเป็นของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีกหนึ่งหน่วยที่นับคะแนนใหม่วันนี้ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดแขวงคลองแสนแสบเขตมีนบุรีเขตเลือกตั้งที่สิบแปดเป็นหน่วยเดียวที่นับคะแนนใหม่ในช่วงบ่ายซึ่งตอนนี้กำลังนับคะแนนกันอยู่นะคะโดยครั้งที่แล้วเนี่ยมีคะแนนเขย่งสองคะแนน
อืม
ดังนั้นกำลังนับอยู่หน่วยนี้เดี๋ยวรออัปเดตผลกันอีกครั้งหนึ่งโดยรวมก็คือแม้ว่าจะมีการนับคะแนนใหม่แต่ว่าทุกหน่วยเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งที่แล้วค่ะ
ค่ะก็คือในกทมเนี่ยมีทั้งหมดหกหน่วยที่ต้องนับใหม่เพราะว่ามีคะแนนเขย่งนับไปแล้วเสร็จสิ้นสมบูรณ์ห้าหน่วยด้วยกันนะคะก็จะเหลือที่เขตมีนบุรีเขตเลือกตั้งที่สิบแปดที่ตอนนี้เป็นหน่วยเดียวที่นับในช่วงบ่ายก็คือยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอติดตามผลกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือในส่วนของ